ด้วยความที่พี่เริ่มต้นจากศูนย์ พี่อยากให้อาณาจักรอิงฟ้าแห่งนี้ เป็นสัญลักษณ์แห่งความพยายาม ความมุ่งมั่น ความไม่ย่อท้อ ต่อทุกบทบาทในชีวิต และอยากให้อาณาจักรแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวราศีสไล ให้กลับมาทำงานที่บ้านเรา ให้พี่น้องเรามีงานทำไม่ต้องไปไกลบ้าน อย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นให้หลายๆ คนได้กลับมาทำงานที่บ้าน สวัสดีค่ะ พี่ชื่อยุวธิดากตะศิลานะคะ หรือพี่จุ๋มบริษัทอิงฟ้าค่ะ แรงบันดาลใจในการสร้างโฮมออฟฟิศหลังนี้นะคะ ก็คือว่าพี่จุ๋มอยากมีที่ทำงานที่แบบดูเหมือนบ้านค่ะ อยู่ในพื้นที่ของโรงงานของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนเราได้ทำงานไปด้วยผ่อนคลายไปด้วยค่ะ มีออฟฟิศทำงาน มีสระว่ายน้ำ มีห้องครัว มี สถานที่ที่เราสามารถทั้งห้องประชุมนะคะ ทั้งเราทำงานไปด้วย แล้วก็ผ่อนคลายไปด้วยค่ะ ที่เลือกสร้างบ้านกับโฮมพลัสนะคะ พี่ได้เห็นรีวิวเยอะมากนะคะ แล้วพี่ก็เคยสร้างบ้านด้วยหลังแรกนะคะ รู้สึกประทับใจ มีการบริการหลังการขายดีนะคะ ได้สร้างตามมาตรฐานตามที่เราได้ตกลงกันไว้ค่ะ ในระหว่างการทำงานร่วมกันนะคะ มีการติดต่อช่างอยู่ตลอดในการที่จะทำงานนะคะ ติดต่อง่ายบริการดีนะคะ รวดเร็วทันใจ รู้สึกประทับใจมากค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ทีมงานสามารถสร้างขึ้นมาตามแบบที่เราต้องการได้ ทั้งสวยงามแล้วก็ราคา คุ้มค่ามากๆค่ะ ก็อยากให้ทีมงานนะคะ รักษาคุณภาพแบบนี้ตลอดไปนะคะ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าไปนานๆแบบนี้เลยค่ะ